สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีเช้าๆนะครับที่เกาะช้างนั่นเองเนาะเพิ่งออกกำลังกายมาใหม่เห็นไหมตานะครับเนาะ <laughs> Tourist
You are on the way. It's not easier to walk, you know.
No. เป็นวันเต็มนั่นแหละครับ มาถึงเมื่อวานก็ เราก็สนุกนะครับ อากาศเมื่อวานคืออากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้อากาศดีเนาะก็ พักที่ The Chill นะครับ The Chill นั่นเองแล้วก็กินอาหารเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10โมงกว่านะครับ แต่ตอนนี้คืออาหารเช้าที่เป็นแบบ ได้ทั้งวันนะครับ ได้ถึงตอนถึง3ทุ่มถึงตอนเย็นเลยนะครับเนาะถ้าใครที่มาที่นี่หรือว่าแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากมาพักแบบพักผ่อน relax นะครับ และที่สำคัญคือแบบไม่ต้องแบบวุ่นวายแล้วกินอาหารเช้าแบบเวลาไหนก็ได้นะครับ แล้วก็แนะนำเลยนะครับที่นี่
They know how to make coffee here.
Coffee is big ส่วนมากนะครับที่โรงแรมเนี้ย อาหารเช้าก็คือจะแบบจะรวมอยู่ในเซตอยู่แล้วนะครับแต่บอกก่อนคือราคาไม่ถูกนะครับเพราะว่า
Yeah. You.
คือตามที่บอกไปเพราะว่าเขาเป็นโรงแรมที่ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่เหมือนว่าจำกัดลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยแบบอยากให้แบบลูกค้ามีความสุขที่นะครับมาแล้วอาหารว้าวแล้วก็เดี๋ยวขออาหารวางไว้ก่อน ขอผลไม้ โอเคครับเนาะมากินอาหารเช้าด้วยกันนะ นี่เลย ข้าวผัดกุ้งเนาะแล้วก็ไข่ม้วนแล้วก็ไส้กรอกนะครับเดวิดกินไปแล้ว นั่นแหละเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับ happy ไหมอร่อยไหม Tasty
Yes.
<laughs> เดวิดชอบจริงนะ แดดเริ่มมาแล้วครับ อากาศเริ่มดีแล้ว Start sunny now มาครับ ข้าวผัดกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ด้วยนะ อืม
Essentially, for what you could order.
Yeah ใช่ คือแบบ ถ้าไม่ได้มาพักที่นี่ใช่ไหม แต่อยากมากินอ่ะ690แล้วแบบ ต่อคนนะ ได้อยู่อร่อยอะ Like something I want to try.
Oh.
Yeah.
อร่อย มาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
It's very good. That's the best one.
อืม
I know.
No.
Too good, those.
มาเมา
That's why they're giving you a whole glass full of napkins. Because they're so messy.
โอเคครับเนาะเรามาที่น้ำตกธารมะยมนะครับเนาะเดวิดต้องจ่าย 200 นะ ผมจ่าย 40 บาทนะครับ ก็ไม่แฮปปี้เท่าไหร่หรอกเพราะว่า ราคาไม่เท่ากันเราเข้าใจเนาะ ก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ เดินประมาณ 300 เมตร Rock here. น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่ก็แบบมีนักท่องเที่ยวนะครับ แบบว่า ผมไม่รู้นะว่าต้องใช้เชือกในการเดินนะครับ นี่เลยนะ <laughs> Tourist แล้วก็ รออยู่นะ ถึงไหม Everything okay? <laughs>
Das ist die ganz andere Seite runter.
ผมก็ลุ้นกับเขาแต่คือตรงเนี้ยน้ำมันไม่ค่อยเยอะไงนะครับ แต่ถ้าน้ำเยอะก็คือจะเดินลำบากแน่นอนนะครับเนาะเชือกเส้นใหญ่อยู่นะ เชือกอะ นี่ ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งคน คนที่สองนะ โอเค David, go first. Waterfall. Okay. Seems like everyone came across, so now it's my turn. I need to wear glass because no. โอ้ย น้ำตกธารมะยมธารมะยม waterfall at เขาใหญ่ เอ้ย no เกาะช้าง เกาะช้าง National Park here. นี่ Beautiful.
Try a little bit. Are they cold? Cold? Yeah. <laughs> Okay.
Help you on the way. Not easiest to walk.
No.
You know, 200 baht, you think they would have been.
Okay. Ooh. Wow.
Seen the waterfall.
Two.
That's the end.
Yeah. โอเคครับเนาะนั่นแหละเรามาข้างในแล้วนะครับ ในป่าชายเลนนะครับ บ้านสลักเพชรนะ ที่เกาะช้างนั่นเองนะครับ อู้ข้ามยังไงเนี่ย
How did we get around this one?
<laughs> Darling go first.
Someone should cut that one down.
มันต้องตัดไหมอะตรงเนี้ย มันเดินไม่ได้ เดี๋ยว you know I go first, I go first and you come.
No, come under here.
เนี่ย น่าจะมีที่ข้ามนะ เนาะก็ Where's David? <laughs> ก็ป่าชายเลนก็คือ ที่ไหนเอ่ยมีบ้างนะครับ น่าจะแบบแถวสมุทรปราการไม่เอ่ยหรือว่าสมุทรสาครไหมนะครับเนาะนี่ก็ครั้งแรกนะครับที่ได้มา นี่แหละ เป็นพื้นไม้สีแดงนะครับมันได้บรรยากาศธรรมชาตินะ นี่เราไปดูด้วยกันนะครับ แต่แบบไม้มันโคลงๆยังไงไม่รู้อ่ะเวลาเดินได้ยินเสียงใช่ไหมเนี่ย เหมือนมันไม่แน่นอ่ะเนาะนี่เสื้อเปื้อนนะว่าอากาศร้อนนะครับ ก็เดินจุดชมวิวแล้วกันครับ ตามกันมาเลย แนะนำนะครับ ถ้าใครที่จะมาตอนนี้ก็คือมาตอนช่วงเย็นก็ได้นะครับ ช่วงเย็นเนาะหรือว่าช่วงที่แบบว่าฝนตกปรอยๆแล้วถือร่มมานะครับ มันจะสวยอะ่ะ เพราะว่าต้องฝนใช่ไหมมันจะมีฝนเนาะมีฝนแล้วก็จะมีแบบเรียกว่าไอจากภูเขานะครับวิวก็จะสวยกว่านะครับ คือผมมาเกาะช้างกับเดวิดบ่อยมากนะแต่ไม่เคยมาที่นี่เลยนะครับ และที่สำคัญคือเข้าฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องจ่ายเนาะแต่เขาจะเสียค่าจอดนั่นแหละที่ผมบอกไปนะครับ เสียค่าจอดรถ 20 บาท นี่เลยไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคิดว่าน่าจะเจอทะเลไหม แต่เดินก็ต้องระวังนิดนึงนะตรงนี้ เราก็มาถึงแล้วนะครับเนาะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ของวันนี้นะ ตรงแบบ นั่งเอาขาลงไปเนาะเนี่ยครับก็นี่แหละ ไม่ค่อยมีลมอ่ะ ถ้ามีลมมันก็น่าจะดีนะครับ แต่แบบอบๆยังไงไม่รู้นะครับ แต่แบบสวยนะตรงเนี้ย ตรงนั้นน่าจะเป็นแบบหมู่บ้านไปหมู่บ้านชาวประมงนะครับฝั่งโน้นนี่เลย I hope not bite me. <laughs> โอเคครับเนาะเราก็มาที่ อะไรเนี่ย เป็นfishing village นะหมู่บ้านชาวประมงนะครับเนาะ นั่นเองเนาะเขาบอกว่าตอนนี้เป็นจุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็น ท่าเรือ นะครับเนาะ นี่เลยนะ ก็ เป็นครั้งแรกนะที่เรามานะครับ ก็คือแบบพาเดวิดมานั่นแหละ นี่ โอเคครับเนาะตอนนี้นะก็นั่นแหละนั่งอยู่นะครับ พอดี กลับมาจาก บางเบ้าหรือว่าอะไรนะสลักเพชรใช่ไหมครับแล้วก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก5 โมงกว่านะครับเดวิดก็นั่งอยู่ตรงนู้นถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็นั่นแหละวิวสวยบรรยากาศดีมากเลยนะครับ แบบ เมื่อวานที่ผมมาใช่ไหมแล้วเมื่อวานที่ผมมาคือลมมันแรงไงแต่วันนี้คืออากาศดีนะครับแล้วก็ ถ้าใครจะมาที่นี่แบบช่วงนี้คือดีนะครับ ช่วงมกรานะครับแล้วก็นั่นแหละ There's a chair you can sit and relax.